ไหน ชมพู่เอ้ย ชมพู่เอ้ย ไหน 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 ยิ้มปากบานแบบเมื่อกี้นี้ดิ เมื่อกี้เนี่ยหนูยิ้มยังไง ฮะ เมื่อกี้หนูยิ้มยังไง ยิ้มให้ดูหน่อย ไม่ใช่ยิ้มอย่างนี้ อย่างนี้มันเบะแล้ว ฮะ ยิ้มยังไงเมื่อกี้เนี่ย จมูกใครเนี่ย ปากใครวะเนี่ย จมูกใครวะเนี่ย ปากใครวะเนี่ย จมูก จมูก เออ จมูกใคร ฮะ จมูกใคร ของหนูปะ ของหนูเปล่า ฮะ ไหนจับมา ว้าย เฮ้ย จมูก ว้าย จมูกใครอะ ว้าย ปากใครวะ อุ้ย แก้มใครอะ แก้มใคร แก้มใครก็ไม่รู้ เนาะ เออ เออ เฮ้ย คุยอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลย เนาะ คุยอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย หยิกแก้มแม่งเลย หยิกแก้มแม่งเลย แก้มใครอะ ของชมพู่ปะเนี่ย ฮะ แก้มย้อยอะ เนาะ แก้มย้อยไหม ฮะ หืม นี่ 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 แก้ม แก้ม จมูก ว้าย ว้าย จมูก จมูกหมา เนาะ เนาะ เออ จมูกหมา จมูกหมาเนาะ เหมือนชัดๆ เลย จมูกกับพี่บอมไง ว้าย มีเสียงแล้ว